สวัสดีครับ ผม FC ศุภเดชนะครับ วันนี้เรามากันที่อำเภอท่าตะโกนะครับ มาเซ็นสัญญาคุณพ่อวันชัยนะครับ อยู่ที่วัดตุ๊กแกนี่เองนะครับ อยู่ใกล้ๆนครสวรรค์นะครับ ลูกค้า FC ศุภเดชนะครับ มาเซ็นสัญญากับ อีซูซุ Leasing จัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ เซ็นสัญญาเสร็จเรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ บอกไว้เลยว่าซื้อง่ายอนุมัติไวก็ต้องนึกถึง FC ศุภเดชบริการรวดเร็วทันใจถึงบ้านแน่นอนนะครับ บริการดีๆจาก FC ศุภเดช ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อดันด่าเฟอร์รารี่ขยี้แลมโบ ออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยและยำใจ ขับขี่ไปไหนมาไหนมีแต่คนมอง ด้วยช่วงล่างที่โหลดเตี้ยแปะพร้อมสัมผัสทุกพื้นผิวถนน มีคู่ปรับตัวฉกาจเป็นลูกระนาดเรื่องขุมพลังของเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึง ดูดอัดระเบิดคาย เบิ้ลตัดสับระเบิด ลดแรงจอดอู่รถกู้จอดพัง ภายในดีไซน์หรูหราหมาเห่า แต่เมื่อไหร่เธอเหงาเบาะซ้ายเราว่างคนนั่งข้างยังไม่มี แอร์เย็นเพลงเพราะพับเบาะได้ ไว้เจอกันครับเธอ